คนนอกมาได้เนี่ยเฮ้ยอันนี้เนี่ยทางทางเนี่ยโอเคแหละ มีความสามัคคีเด้
มันเดียดเนาะบ่เห็นเนาะตัวแต่จะสีเหลืองเจ็บเจ็บ
เออน่ะปังเลย
สบายดีไอเอ้ยน้องเมื่อทุกคนเนาะมื้อเฮามาเจอกันอีกแล้วเนาะในซองมีเปียสาวอาข่าผู้ดอยเนาะมื้อนี้เปียสิพาทุกคนมาทางทางเนาะทางไปให้ไปสวนเนาะเนื่องจากว่า ตอนนี้ก็เกาจีฮอดเวลาได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะทุกคนฉะนั้นต้องทางทางเนาะคันว่าเฮาบ่ทานนี้เวลาปีข้าวเนาะจะได้ตังข้าวตังน้ำมันยุ่งยากเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะได้เที่ยวไปให้ไปสวนเกือบทุกมื้อเนาะทุกคนฉะนั้นตอนนี้ก็จะได้ทางทางเนาะเนื่องจากว่ายากนี่ตืบหลายเนาะทุกคนรถก็มีแต่รถจักรไปได้เนาะรถใหญ่มันบ่เห็นทางเนาะตัวนี้เป็นทางร่วมของชาวบ้านเนาะเวลาไปให้ไปสวนเขาก็มาทางนี้เมิดเนาะทุกคนฉะนั้นเวลาเฮ็ดทางเนาะต้องทางเมิดทุกครอบครัวเลยเนาะทุกคนบ่เว้นแต่ครอบครัวเดียวเนาะอ่าสำหรับอ่าผู้เฮ็ดไร่เนาะผู้บ่เฮ็ดไร่ก็เมิดหมู่บ้านนี้มีแต่หนึ่งครอบครัวบ่สองครอบครัวประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะทุกคนมาเบิ่งเลยเนาะชาวบ้านนี้มีความสามัคคีกันส่ำใดเนาะเพราะว่าเปียเชื่อว่าหลายๆคนเนาะที่อยู่ในเมืองนี้อาจจะบ่มีโอกาสได้เห็นคืออันบ้านนอกคือเปียเฮ็ดเวียทุกมื้อนี่เนาะทุกคนเป็นแนวใดแล้วไปส่งคลิปนำกันเนาะ แบ่งไหลจุเนาะทุกคน แต่ก็ไปน้ำกันนั่นแหละเนาะ อันนี้วัยรุ่นเนาะวัยสุดเลยอันนี้มาฮอตก่อน เนาะแล้วก็มีจุดหนึ่งเนาะทางลงมาเนาะทุกคน
เออ คุยบนนอกมาได้เนี่ยเฮ้ยอันนี้เนี่ยทางทางเนี่ยโอเคแหละ มีความสามัคคีเด้ เนี่ย ประชาชนนี่ดูมันนี่ คิดว่าเนี่ยคิดรู้หมดแล้ว
มาเซเว่นเอาบนแนวจักเดือน
โอเคไหม
เอาเองสุดแล้วไอ้เคยมัน ป้าหมดแล้ว ทุกคนเนาะแล้วยูพี่แล้วยังที่ไปต่อเนาะเพราะว่ามันหลายคนเนาะก็เลยว่าแบ่งตอนแต่ละตอนแต่ละตอนเนาะ แล้วตอนนั้นฮะมีจุดหนึ่งเนาะทางเขาไปฮอดอยู่พุ่นเอาไกลตัวนั้นแหละเขาจะลืมทางเนาะ เข้าเนาะเพราะว่า หญ้าตัวนี้มัน เหนียวเหนียวเนาะ อยู่พี่นะเฮ็ดหยังก็แค่สามัคคีเนาะทุกคน อ่าสมมติว่าคือมื้อนี้เฮาสิมาทาง เฮาสิมาทางทางเนาะประกาศไว้แต่มื้อวันนี้เนาะอยู่เราทุรโขงเนาะทุกคนเราบ่มีครอบครัวใดที่พลาดเนาะต้องมาหมดทุกครอบครัวเนาะครอบครัวละหนึ่งคน เขาจะได้ทางตั้งแต่อยู่บ้านเนาะไปฮอดอยู่ไฮสมมติว่าอ่า ให้เท่าก็สิฮอดแล้วเนาะแต่ก็เท่าก็ก็จะบ่ได้เศร้าเนาะจะได้ไปฮอดอันน่ะให้เท่าหม้อเท่าแมวอีหยังเนาะทุกคน เมื่อแล้วก็ฉันได้เศร้าเนาะ เจ็บ อ้าอย่าไป
咱那门了，发开了，你。
เอ้ยเจดูแม่ ยกพัดแดงอยู่เจียว ทุกคนเนาะเป็นตายานเนาะมีตัวแต่เบิ่งดูกำลังข้างนี้แล้วก็ มันเดียบเนาะบ่เห็นเนาะตัวแต่ก็สีเหลืองเนาะเจ็บเจ็บเนาะทุกคน
你在这那教你了姐。
哎呀，路这边别别买了，这得新娘了，你们，快点。
โอ้โหตอนนี้
我怎么着嘞？
โอ้โห
เสร็จเนาะ
เออ
กินก็เสร็จวะนี่นี่
แซ่บหรือวะ
ทุกคนเนาะมาอยู่พี่นี่เป็นพี่น้องกันเนาะเขาจะมาสวนแล้วไปทางสวนเนาะแล้วคือตอยังไงหันอ่าเรียบรูเพาเราเนาะเพราะว่าไปทึกอันน่ะอยู่ อยู่อันน่ะ พูด ไปทึก ไปทึกอันน่ะอยู่หูตัวต่อเนาะก็เลยว่าอ่าชื่อเดียบหลายตัวเนาะชื่อเดียบอันน่ะหลายแม่แล้วก็นามีอย่างโพงขึ้นเมื่อเนาะให้เราอยู่อยู่ลมพ้นเนาะทุกคนแม่เรามาซอกยาพื้นเมืองเนาะทุกคนมายาพื้นเมืองอันน่ะอยู่ตอนหน้าฮะเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่เนาะทุกคน เป็นตาย้านเนาะอยู่ป่าอยู่ดอยก็มันมีความสุขแด่แล้วก็มีสัตว์อีหยังก็หลายเนาะบ่คืออยู่ในเมืองเนาะทุกคน เจบ่จำอ่ะจะชอยยังไม่แท้ ทุกคนเนาะยังน้อยเปียมันลิ้นเดี๋ยวนี้เนาะไปให้ไปสวนน้องแม่เนาะ ดอกอันนี้เนาะทุกคนบันเดอร์ไปไกลเตอ อันนี้คนก็กินได้คือกันเด้อทุกคน หมูก็กินเป็ดก็กินหลายเนาะ อันนี้โต กำลังบ้างเนาะตัวนี้เนาะยังบ่เอาดอกเถื่อเนาะเวลาเป็นดอกเดี๋ยวเป็นจักซี่เนาะทุกคน ทุกคนเนาะเมื่อกี้เราไปทางสวนอยู่ฟ้านั่นเนาะแต่ตอนนี้อ่ามาฮอด YouTube แล้วเนาะก็เลยว่าอ่าพาทุกคนไปเบิ่งเนาะเราอันน่ะถือต่อเดียมเนาะทุกคนเป็นอะไรไปเบิ่งน้ำกันเนาะเปียก เพราะว่ายุลมเราก็ให้อยู่เนาะแต่บ่มียาหยังเนาะมีแต่ยาฆ่าเชื้อใส่มันก็บ่ บ่ดีฮู้ดีฮู้แต่บ่มียาหยังสิใส่เนาะก็เลยว่าสิไปเบิ่งเนาะทุกคน 啊姐，两个啥样？
哎
后给后啊，拍个呢，呃，后啊拍卡西亚外呢后，哦，那里好。
不然在那退嘛，哎呀，
แล้วพี่เพียเนี่ยมาละมันนั่นแหละที่หอ
咱们退。
อ๋อเวลาพี่ยังเพียจ้ะ
哦，那帮啊，
那帮的光了呢？
过了样的，
ที่มามันเตะก็เนี่ยเตะก็
那帮啊
那帮了，
เสียว
啊，没嘛来的。
那帮了。
ทุกคนเนาะคาเซียให้มันเนาะ
哎，没也没事。
อ่ะเมียมาเล่นพา
啊，不不。
他妈要我靠个几十张嘛，开钱讲一张。
我快走啊！
啊，有样了
那边，
哦，
没事的嘛。
我是一个边这个他。
呃呃，你别嘛，你别在嘛。
哎呦，
哎呀，
你不行啊！
嗯。
我可你不好票，
哎喏，
我不去了啊！
这条我关
呀，没。
没别啥学校了，怕没没经验，怕嗯。
哎，说没你没没你没喊来没有？
哎。
俺票不破两个，没没没喊到。
要不你要要出去，
ทุกคนตอนนี้เปียมาเบิงอ่ะนะพี่น้องถือต่อเดียบแดแล้วก็มา
不不不不，我就去记住，然后就没开这地方，
อยู่สวนคนเนาะอยู่สวนมีมากไม้เนาะ
你看，
อ่ามีมากไม้หลายชนิดเนาะแต่
我是怎么样？啊，这
มีมะเกียมมีมะพุกไม่อย่างเนาะแต่
这这这这这这
บ่เป็นมากเถื่อเนาะมาหุงความหลายเนาะ
这个都这个看。
แต่มื้อนี้เปียจิเก็บมาสิดาเนาะทุกคนที่มาสิดาความหลาย โอ้สี่ร้อยดวงมายืม ว้ายก็โจจี้หันจะเมา
我就要他们他们咱咱们
ตัวสีดองเลยเลย เปียเก็บมาแล้วก็กินเลย อืม
เอา
แซ่บ เนาะ โอ้ย
มาเดลา เดลา
ทุกคนเนาะอยู่บ้านมีผู้ใดมีอย่างเนาะเขาจะแบ่งกันให้กินเนาะบ่อ่าบ่มีบอนขายเนาะกินบ่หมดก็คือล้มทิ่มแนวนี้หมดเนาะทุกคนเต็มเลยเนาะอยู่พื้นน่ะ มันเน่าหมดเนาะฉะนั้นเรามาเก็บกินก็บ่เป็นหยังเนาะแต่เวลาเราเก็บแล้วเราก็ต้องบอกเขาเจ้าซื่อๆเนาะทุกคน แต่ตอนนี้เปียมากินอยู่พี่บ่พอเนาะทุกคน เปียยังจิเก็บอ่าจิไปกินบอนอันน่ะเขาเจ้าทางเนาะทางทางเนาะจิเก็บแล้วจิไปย้ายให้เขาเจ้าแดเนาะทุกคนมันมีหลายเนาะมีหลายก็เลยว่าจิเก็บถุงเสื้อเนาะจิไปย้ายให้เขาเจ้ากินอยู่ถึงเนาะทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าอ่าฮ้อนแดเนาะเฮ็ดเวียเมื่อยแดน่าจิมักกินเนาะน่าจิแซ่บก็เลยว่าจิเก็บหลายหน่อยนึงเนาะ เจ้าของสวนเสียหญ้าอยู่เนาะทุกคน
阿斌哥，
พ่อหรอ
起床了没？
อีบ้องเนาะ
俺别叫
อยู่ถึงอ่ะยังคนถึงอยู่อ่ะเบียงถึงอยู่
有面别别别咱们老说呢，不不不都。
啊，不对。
เต็มเลยเต็มถุงเลยเนาะ ว่าสิไปแจกเขาเจ้าเด้เนาะ แกยุ่นมาเอาไปใช้เทมาจ้ะ อันนี้ตัวเธออีเดียวเทมาสิว่าที่สิว่าเธอไงเลย ยาเนี่ย
好咋？
啊，加加加！
咋咋咋那么好咋？没一个，我们一种不就搞的啦。
<laughs>
你太大了，那哈。ทุกคนเนาะหลังจากได้เอามาศิลาให้เขาเจ้าเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สิบสองโมงครึ่งแล้วเนาะฮอดเวลาเขาเจ้ากินข้าวแล้วก็พอดีทางทางนั้นก็พอดีแล้วแล้วเนาะทุกคนพวกเฮาเนาะได้มาแต่เช้าในกันทางหญ้าอยู่ทางเนาะทุกคนตอนนี้ก็แล้วแล้วแต่อ่าหลังจากทางทางกินข้าวแล้วเพิ่นกลับแล้วเนาะแต่เปียบ่ได้กลับบ้านเทื่อเปียจิได้อ่าไป ไปนอนเฝ้าให้เนาะแล้วก็มื้ออื่นสิกลับเนาะทุกคนก็เลยว่าบ่ได้กลับเถื่อเนาะเปียมาทางไห้ตอนนี้ก็ฮอดไห้แล้วเนาะทุกคน แต่บ่ได้ฮอดไห้เปียเนาะ ให้พี่น้องเนาะให้ไอ้เขยเนาะ ขอบใจทุกคนเนาะที่ติดตามคลิปเปียตั้งแต่ต้นจนจบเนาะทุกคนอ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันในคลิปต่อไปเนาะทุกคนเมื่อไรก็ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปียได้เนาะเพื่อให้กำลังใจเปียในการให้คลิปต่อไปเนาะอ่าอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้กับผู้ติดตามมันน้อยเนาะทุกคน
ฝากอ้ายอ้ายเอื้อยเอื้อยติดตามกันมาหลายหลายเด้อเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย